ในคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่า Saint จะแปลว่านักบุญ ในความหมายของผู้พิทักษ์คอยปกป้องคุ้มครองชีวิตคนที่เลือกศรัทธา ให้อารมณ์คล้ายความศรัทธาในพระของศาสนาพุทธเราประมาณนั้น ขณะเดียวกันในวงการฟุตบอลเคยมีผู้รักษาประตูอยู่หนึ่งคน ที่ได้ชื่อว่าเป็น Saint แห่งการปกปักรักษาประตู นั่นคืออิเก้ กาซิยาสอดีตนายด่านทีมชาติสเปนและตำนานของสโมสรเรอัลมาดริดซานอีเก้คือฉายาที่คนในวงการเรียกขาน ซึ่งซานก็คือ Saint ในภาษาสเปนิชสำหรับกาซิยาสเขาคือความภาคภูมิใจของมาดริดิสตาเป็นหัวใจของสโมสรในยุคสมัยที่เขาสวมชุดราชัน และเป็นนักบุญระหว่างสองเสาประตูของชาวสเปน มีการระบุจากหลายแหล่งข้อมูลพูดตรงกันว่าฉายาซานอีเก้ได้มาเมื่อครั้งตอนที่เจ้าตัวติดทีมชาติสเปน ไปลุยฟุตบอลโลกเวอร์ชันเอเชียเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน โดยบริบทคือมือหนึ่งอย่างซานติอาโก กาดิซาเลสได้รับบาดเจ็บก่อนทัวร์นาเมนต์เริ่มจนต้องถอนตัวไป ส่งให้อิเก้กาซิยาสถูกโคเซ่อันโตนิโอกามาโชผลักดันขึ้นมาเป็นมือหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวอย่างเต็มตัวบนวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น ที่จริงแล้วเรื่องอายุก็ไม่ใช่ปัญหาเมื่อมองว่าก่อนนี้อิเก้กาซิยาสก็ได้ก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของเรอัลมาดริดตั้งแต่อายุ สิบหก ปี และลงเล่นรายการแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกด้วยวัยเพียง สิบแปด ปีกับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วันเท่านั้น ซึ่งตัวเลขอายุดังกล่าวยังส่งให้เขาครองสถิติเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกจนเพิ่งมาถูกทำลายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นี่เอง กลับมาที่เรื่องราวของฉายานักบุญอีเก้เพราะฟอร์มการเล่นรักษาประตูในรอบ สิบหก ทีมนัดที่พบกับทีมชาติไอร์แลนด์ที่แม้ในระหว่างเกมอาจมีช็อตออกมาตัดคว้าบอลหลุดมือบ้าง แต่กาซิยัสก็ยังแก้ตัวด้วยการเซฟลูกจุดโทษของเอียนฮาร์ดได้ในช่วงเวลาปกติ และแม้สุดท้ายเกมจะจบลงด้วยผลเสมอ เพราะไอร์แลนด์มาได้จุดโทษช่วงทดเจ็บครึ่งหลัง ส่งให้ต้องไปเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษก่อนหลุดไปถึงช่วงดวลจุดโทษตัดสิน นั่นคือโมเมนต์สำคัญที่กาซิยัสโชว์ให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากเพียงใด เริ่มจากลูกยิงของแมตต์ฮอลแลนด์ที่ชนคาน ตามด้วยเซฟลูกยิงของเดวิดคอนนอลลี่และพุ่งปัดลูกยิงปลายสตั๊ดของเควินคิวบาน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้น สาม ลูกติดต่อกัน และโดยความสำคัญก็คือในขณะที่เขาเซฟได้ สาม ครั้ง ก็เป็นช่วงที่นักเตะสเปนที่เข้ามาทำหน้าที่ยิงพลาดถึง สอง คนนั่นหมายความว่าการเซฟของกาซิยาสส่งให้สเปนยังอยู่ในเกม และไม่เตลิดจนสุดท้ายก็สามารถเอาชนะเข้ารอบ แปด ทีมฟุตบอลโลกได้สำเร็จ นั่นคือจุดเริ่มต้นของนักบุญอีเก้ที่จะกลายมาเป็นเสาหลักของทีมชาติชุดเรืองรองในเวลาต่อๆมาสำหรับอีเก้กาซิยาสถือเป็นผลผลิตจากลาฟาบิก้าอันเป็นชื่อเรียกเฉพาะอะคาเดมี่ลูกหนังของเรอัลมาดริดโดยปกติของวงการฟุตบอลแฟนบอลมักมีความรู้สึกพิเศษกับนักฟุตบอลประเภทที่ก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วยิ่งกาซิยาสเป็นชาวมาดริดโดยกำเนิดเชียร์มาดริดตั้งแต่จำความได้ก็ยิ่งบวกความพิเศษให้เขามากเข้าไปอีก เส้นทางของกาซิยาสอาจกล่าวได้ว่าเกิดจากโชคชะตาหนุนนำในบางส่วน เพราะอย่างการที่เขายึดมือหนึ่งของทีมชาติสเปนมานั้น ก็เป็นผลพวงมาจากรุ่นพี่อย่างกายิซาเลสได้รับบาดเจ็บ เช่นเดียวกันกับในระดับสโมสรเรอัลมาดริดที่เดิมนั้นตำแหน่งมือหนึ่งคือโบโดอิกนอร์นายด่านชาวเยอรมันก็เผอิญได้รับบาดเจ็บจนเล่นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ได้ โอกาสเลยตกมาที่อิเก้กาซิยาสแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องชื่นชมกาซิยาสที่แปรเปลี่ยนโอกาสที่ได้รับมานั้นให้กลายเป็นผลงานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ลงซึ่งสะท้อนให้เห็นในตัวเองได้เลยว่าเขามีความพร้อมอยู่เสมอทำให้เมื่อโอกาสหล่นมาถึงเขาจึงพร้อมที่จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทันทีมีเรื่องเล่าจากปากของกาซิยาสระบุว่าวันที่เขาได้รับทราบข่าวว่าจะต้องเป็นตัวจริงครั้งแรกให้กับเรอัลมาดริดเขานั่งเรียนอยู่ในชั้นเรียนก่อนที่คุณครูใหญ่ซึ่งเป็นแฟนบอลมาดริดอยู่แล้วจะเข้ามาแจ้งข่าวว่าต้องเก็บข้าวของไปรวมตัวกับทีมทันทีเพราะทีมกำลังจะออกเดินทางกันอยู่แล้วกาซิยาสกลายเป็นตัวจริงในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าถึงสองพัน นับตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มรอบสองนัดที่สองจนถึงนัดชิงชนะเลิศที่สตาร์ดฟองจำนวนสิบเกมก่อนหน้านี้ได้เล่นในรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกสองนัดมาก่อนมันหมายความว่ากาซิยาสได้แชมป์ ยู ซี แอล ครั้งแรกตั้งแต่อายุสิบเก้าปีและคว้าสมัยที่สองมาครองได้ในอีกสองฤดูกาลต่อมาตอนอายุยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นและเบ็ดเสร็จแล้วก็คือเขาคว้าแชมป์รายการนี้มาครองตลอดอาชีพทั้งหมดสามสมัยซึ่งสมัยสุดท้ายเกิดขึ้นในซีซั่น สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ ตอนวัยย่างเข้าสู่สามสิบสามปีในรายละเอียดของการรักษาประตูกาซิยาสอุดมไปด้วยปฏิกิริยาที่ว่องไวบวกกับทักษะการยืนตำแหน่งอันไร้ที่ติและมีสมาธิกับเกมสูงนอกนั้นคือภาวะความเป็นผู้นำที่เต็มเปี่ยมทำให้แม้ในช่วงระยะแรกจะไม่ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมแต่ก็เหมือนผู้นำทางจิตวิญญาณของแนวรับให้กับสโมสรเช่นเดียวกันกับในนามทีมชาติที่หลังจากยึดมือหนึ่งมาครองในบอลโลกที่เอเชียเขาก็ไม่เคยหันหลังกลับและเดินหน้าในนามทีมชาติอย่างมั่นคงมาโดยตลอดจนกลายเป็นกำลังสำคัญเป็นกัปตันทีมในยุคเวลาแห่งความยิ่งใหญ่กับแชมป์รายการเมเจอร์สามรายการติดต่อกันนั่นคือยูโร สองพันแปด เวิลด์คัพ สองพันสิบ และป้องกันแชมป์ยูโร สองพันสิบสอง มันหมายความว่านี่คือในด่านที่พิชิตทั้งเกียรติยศระดับทวีปในนามสโมสรและทีมชาติแล้วก็พิชิตเกียรติยศระดับโลกอย่างแชมป์ฟุตบอลโลกมาครองได้ทั้งหมดสำหรับเรื่องราวของอิเก้กาซิยาสกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่าเคยมีวาสนาเชื่อมโยงกันในหน้าข่าวทว่ามันก็ไม่เคยเป็นจริงบริบทของมันเกิดขึ้นในช่วงที่กาซิยาสพาสเปนคว้าแชมป์ยูโร สองพันแปด ใหม่ๆอันเป็นปีเดียวกับที่ปีศาจแดงครองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่มอสโกณเวลานั้นข่าวข่าวเชื่อมโยงระหว่างเรอัลมาดริดกับคริสเตียโน่ โรนัลโดสตาร์ดังสุดของปีศาจแดงในซีซั่นนั้นถือว่าแรงมากๆโดยที่มาดริดยอมจะลงทุนมากเป็นประวัติการเรื่องค่าตัวและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานั้นก็มีเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์เป็นมือหนึ่งแต่ด้วยวัยที่ล่วงเลยมาจนใกล้จะเข้าสู่หลักสี่ในอีกไม่กี่ปีต่อจากนั้นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็เลยอาจมีการวางแผนระยะยาวในทำนองว่าหากมันมีความเป็นไปได้ก็อาจจะขอแนบชื่ออิเก้กาซิยาสที่ณเวลานั้นอายุยังหนุ่มๆ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีมาเป็นดีลสลับตัวพ่วงเงินโรนัลโดไปด้วยแต่เรื่องราวนี้ก็เหมือนข่าวที่สื่อชอบนำมาขายเพราะหากยึดเอาตามคำพูดที่อิเก้กาซิยาสได้พูดจริงๆเกี่ยวกับประเด็นนี้นั่นก็คือมันไม่มีความชัดเจนอะไรเกิดขึ้นทั้งจากยูไนเต็ดหรือสโมสรอื่นตัวแทนของผมกับสโมสรก็ไม่ได้มีการแจ้งเพื่อพูดคุยรายละเอียดต่อประเด็นนี้แน่นอนด้วยว่าไม่มีใครติดต่อผมมามันก็ตีความได้ว่ากาซิยาสอาจจะเคยได้รับความสนใจจากท่านเซอร์จริงหรือไม่จริงก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างสุดท้ายกาซิยาสก็เฝ้าเสาให้มาดริดยาวจนถึงปี สอง พันสิบห้า ก่อนจะย้ายมาปิดฉากอาชีพกับ เอฟ ซี ปอร์โต โดยที่ช่วงท้ายอาชีพของเขาที่โปรตุเกสถือว่ามีเรื่องที่สร้างความช็อกให้กับวงการฟุตบอลเมื่อเขามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้านระบบการทำงานของหัวใจทำให้จำเป็นต้องยุติอาชีพการเล่นเพื่อรักษาภาพรวมของคำว่าชีวิตทั้งชีวิตเอาไว้เขาประกาศเลิกเล่นอย่างจริงจังในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ และปีเดียวกันก็กลับมาทำงานเป็นรอง ซี อี โอ มูลนิธิเรอัลมาดริดและยังเคยเป็นที่ปรึกษาให้กับฟลอเรนติโนเปเรสอีกด้วยสำหรับอิเก้ กาซิยาสถ้าจะหาผู้รักษาประตูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาชื่อของเขาย่อมไม่มีทางตกสำรวจอย่างแน่นอนบางทีต่อให้เวลาจะผ่านไปอีกกี่สิบปีก็เชื่อว่ายากที่จะมีใครสร้างความยิ่งใหญ่และเป็นแรงผลักดันได้มหาศาลเหมือนเช่นที่กาซิยาสเคยสร้างสรรค์เอาไว้และเพราะแบบนั้นแหละครับทำให้เกม FIFA Online สี่ เกมฟุตบอลยอดฮิตก็ไม่พลาดที่จะใส่ตัวละครอย่างอิเก้ กาซิยาสเข้าไปในคลาสระดับตำนานอย่างไอคอนอันถือเป็นคลาสนักเตะที่มีศักดิ์สูงสุดในเกมโดยที่นอกจากนี้ก็ยังมีอีกห้าตำนานอย่างคาฟูแพทริกไคเวิร์ตอเลสซานโดเนสตามิชาเอลบัลลักและฮาจีซึ่งเมื่อรู้แบบนี้แล้วก็อย่ามัวรอช้ารีบดาวน์โหลดแล้วเข้าไปเจอกันได้เลยที่เกม FIFA Online สี่